ครับก็เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งสมการกำลังสองตัวแปรเดียว คราวที่แล้วนะครับเราเรียนกันในหัวข้อคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวสำหรับครั้งนี้ เราก็ได้มาถึงหัวข้อที่สี่การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว ซึ่งในหัวข้อที่สี่นี้นะครับมีหลายหลายครั้งนะครับมีหลายครั้งที่ครูจะมาสอนนะครับซึ่งในครั้งนี้ครูขอเป็นครั้งที่หนึ่งนะครูเขียนไว้เป็นสัญลักษณ์ละกันนะเป็น สี่จุดหนึ่ง อ่าครั้งที่หนึ่งครับครั้งที่หนึ่งอ่ะหัวข้อ สี่จุดหนึ่ง การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว โดยใช้การแยกตัวประกอบของพหุนาม โดยใช้การแยกตัวประกอบของพหุนาม ซึ่ง นักเรียนเนี่ยได้เรียนมาแล้ว ตอนม สอง นะครับตอนม สองนะ ซึ่งการแยกตัวประกอบในม สองเนี่ย ก็ยังนำมาใช้ในตอนม สามนะครับ การแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบนะ และ จะมีสมบัติของจำนวนจริงด้วยนะครับที่นักเรียนต้องรู้นะครับที่นักเรียนต้องรู้อ่ะเดี๋ยวเราไปศึกษาในตัวอย่างกันเลยนะครับ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะ อธิบายตัวอย่างนะครูขออธิบายสมบัติของจำนวนจริงก่อนนะครับสมบัติของจำนวนจริงกำหนดให้ A และ B เป็นจำนวนจริงใดๆ ถ้า A คูณ B เท่ากับศูนย์ แล้วจะได้ว่า A เท่ากับศูนย์ หรือ B เท่ากับศูนย์ นั่นหมายความว่าถ้ามันจะทำให้ สมการเป็นจริง ทำให้ตรงนี้เป็นจริง นั่นหมายความว่า A เป็นศูนย์ หรือ B เป็นศูนย์ ก็ได้ ตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์ นะครับมันก็ทำให้สมการเป็นจริงแล้วนะครับอันนี้คือสมบัติ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสมบัติ ข้อนี้เนี่ยใช้ตอนไหนนะครับอลองไปดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่งจงแก้สมการในแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับวิธีทำ ข้อหนึ่งนะครับ x กำลังสองลบ ยี่สิบ x เท่ากับศูนย์ นะเราเขียนสมการก่อนนะจาก x กำลังสองลบ ยี่สิบ x เท่ากับศูนย์ ทีนี้เราทำยังไงต่อ เราต้องแยกตัวประกอบ เราต้องแยกตัวประกอบนะครับทีนี้เราแยกตัวประกอบอย่างไรครูได้สอนไปแล้วเดี๋ยวนี้ ครูจะไปแบบ ละเอียดก่อนนะตอนแรกๆครูจะไปแบบละเอียดก่อนนะครับทีนี้อ่าการแยกตัวประกอบทำอย่างไร x กำลังสอง x กำลังสองแยกได้เป็น x คูณ x นะครับ ยี่สิบ x เราแยกได้ไหม แยกได้ไหมไม่ได้ นะครับไม่ได้ก็จะได้เป็น ยี่สิบ x ตัวเดิมนะครับ มีตัวประกอบร่วมอะไรบ้าง ที่เห็นเห็นก็มี x แค่ตัวเดียวถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราแยกตัวประกอบได้แค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นดึง x ออกมานะครับดึง x ออกมาก็จะได้เป็น x คูณ x ลบยี่สิบ เท่ากับศูนย์นะครับเพราะฉะนั้น ถึงตรงนี้ครูบอกเลยว่า เสร็จแล้ว ครับแยกตัวประกอบเราสามารถแยกตัวประกอบได้แล้วเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราจะต้องใช้สมบัติของจำนวนจริงนี่แหละครับสมบัติของจำนวนจริงมาใช้ตรงนี้แหละครับตอนนี้นะครับ นักเรียนสังเกตนะครับจากสมบัติก็คือ a คูณ b เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ a คูณ b เท่ากับศูนย์นักเรียนสังเกตแล้วยังว่า มันอยู่ในรูป a คูณ b เท่ากับศูนย์แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเรามองเรามอง x เนี่ยเป็น a ก็ได้นะครับเรามอง x ลบยี่สิบเป็น b นะครับเนาะ เนื่องจากมันอยู่ใน ในรูปของ สมบัติของจำนวนจริงแล้วทีนี้ทำอย่างไรก็ทำตาม คุณสมบัติก็คือเขาบอกว่าแล้วจะได้ว่า a เท่ากับศูนย์ หรือ b เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเราก็จับ x เนี่ย ไปเท่ากับศูนย์ หรือ x ลบยี่สิบ เท่ากับศูนย์ ครับครูบอกเลยว่ามาถึงตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับเกือบเสร็จแล้วอีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวเพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบของ สมการแล้วนะครับได้ x เท่ากับศูนย์ หนึ่งตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังเหลือ x ลบยี่สิบ x ลบยี่สิบ x ลบยี่สิบ x มีค่าเท่ากับ ยี่สิบครับเพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้ว นะครับสรุปเลยดังนั้น ศูนย์ และ ยี่สิบ เป็น คำตอบ ของ สมการ x กำลังสองลบ ยี่สิบ x เท่ากับศูนย์ ครับคราวนี้เราก็สามารถที่จะตอบได้เลยนะครับ ทีนี้ครูก็ถามนักเรียนว่าไอ้คำตอบที่เราได้มาแล้วเนี่ยสองคำตอบเนี่ยก็คือศูนย์กับยี่สิบเนี่ย มันถูกต้องไหม มันถูกต้องหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยเกิดกระบวนการ ตรวจคำตอบนะครับตรวจคำตอบตรวจคำตอบก็คือแทน x เท่ากับศูนย์เข้าไปในสมการ เข้าไปในสมการ ถ้าแทนลงไปแล้วทำให้สมการเท่ากับศูนย์เนี่ย ทำให้ ทำให้สมการเป็นจริงเนี่ยแสดงว่าศูนย์เนี่ยเป็นคำตอบของสมการนี้ เหมือนกันยี่สิบก็เหมือนกันก็ เราได้ คำตอบของสมการแล้วนะครับก็คือ x เท่ากับศูนย์และ x เท่ากับยี่สิบนะครับเราจะมาทำการ ตรวจคำตอบกันนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าคำตอบที่เราได้นั้นนะ ถูกต้อง ตรวจ คำ ตอบ เมื่อ แทน x ด้วย ศูนย์ นะครับก็จะได้ว่า แทน x ลงไปในสมการนะครับแทน x ลงไปในสมการ นี้ จะได้ว่าศูนย์ยกกำลังสอง ลบยี่สิบ ศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์กำลังสอง ศูนย์ครับลบยี่สิบคูณศูนย์ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ศูนย์ครับ ศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับ ปรากฏว่าทำให้เมื่อเราแทน x เท่ากับศูนย์ทำให้ สมการ เป็นจริง ต่อไปเรายังเหลือ x เท่ากับยี่สิบครับ เมื่อ แทน x ด้วยยี่สิบ จะได้ว่า ยี่สิบกำลังสองลบ ยี่สิบ แทนลงไปนะครับ ยี่สิบกำลังสองได้เท่าไหร่ สี่ร้อยนะครับ ลบยี่สิบคูณยี่สิบ ก็สี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยลบสี่ร้อยได้ศูนย์ ศูนย์เท่ากับศูนย์เมื่อแทน x ด้วยยี่สิบนะครับทำให้ สมการเป็นจริง นะครับดังนั้นนะครับดังนั้นเราก็สรุปได้เลยนะครับว่า คำตอบของสมการนี้นะครับ ก็คือศูนย์และยี่สิบครับตอบได้เลยครับ ต่อไป ตัวอย่างที่สอง x กำลังสองบวก x ลบหกเท่ากับศูนย์ วิธีทำ อ่าเขียนสมการก่อนจาก x กำลังสองบวก x ลบหกเท่ากับศูนย์ อ่าจากนั้นทำยังไงต่อ ครับ ก็คือเราจะต้องแยกตัวประกอบครับแยกตัวประกอบ x กำลังสองบวก x ลบหก ทีนี้แยกตัวประกอบเนี่ยเราแยกอย่างไร ครับแยกอย่างไรทีนี้ x กำลังสองบวก x ลบหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์นะศูนย์ โอเคนะครับนี่ศูนย์ ครับถ้านักเรียนเจอสมการกำลังสองแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนดูตรงกลางพจน์ตรงกลาง อะไร บวกกันได้หนึ่งตรงนี้หนึ่งแต่เขาไม่ได้เขียนอะไรบวกกันได้หนึ่ง แล้วคูณกันได้ลบหก อ่า อะไรบวกกันได้หนึ่ง คูณคูณกันได้ลบหก ทีนี้นักเรียนต้องหาครับนักเรียนต้องหานะต้องหาให้ได้ถ้าหาไม่ได้ก็แยกตัวประกอบไม่ได้นะครับก็แยกตัวประกอบไม่ได้ทีนี้ ครูก็แนะนำว่าให้ไปดูตรง ตรงลบหก นะครับให้ไปดูตรงลบหก ว่าตรงลบหกเนี่ยมีอะไรที่คูณกันแล้วได้หกบ้างนะมีอะไรที่คูณกันแล้วได้ หกบ้างเอาหกก่อน หนึ่งคูณ อะไรได้หกหนึ่งคูณหกหนึ่งคูณหกได้หก ไล่ไปนะหนึ่งละสองสองคูณอะไรได้ หกสองคูณสาม อ่าสองแล้วก็สาม สามคูณอะไรได้หก สามคูณสอง สองคูณสามกับสามคูณสอง เป็นกรณีเดียวกันเพราะว่าสมบัติ ของการเท่ากัน ไม่ใช่สิ สมบัติ การคูณ สมบัติไม่ใช่ครับโทษขออภัย สมบัติการสลับที่การคูณก็คือสองคูณสามเท่ากับหก แล้วก็สามคูณสองเท่ากับหกนะครับเพราะฉะนั้นสองคูณสามกับสามคูณสองจึงเป็นกรณีเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น นักเรียนสังเกต อะไรบวกกันได้หนึ่งคูณกันได้ลบหกเพราะฉะนั้นมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นลบ นะครับจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งกับหกเนี่ยถ้าเอามาลบกันเนี่ย ไม่มีทาง เป็นลบหก นะครับไม่มีทางเป็นลบหกเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ตัดทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นเหลือกรณีเดียวก็คือ สองกับสามนะครับสองกับสามทีนี้ให้นักเรียนสังเกตนะครับ ตรงกลางเนี่ยตรงกลางตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงกลางตรงนี้ เป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้น มันจะต้องเป็น สามลบสอง ถ้าเป็นสองลบสามได้ไหมไม่ได้นะครับถ้าเป็นสองลบสามตรงกลางจะเป็นลบเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ เราก็ต้องเป็นสามลบสอง ครับเพราะฉะนั้นตรงกลางสามลบสองพจน์ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องเป็นสามคูณกับลบสอง ได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแยกตัวประกอบ ได้เป็น x แยกตัวประกอบคือแยกเป็นสองเล็บ ก็จะได้เป็น x บวกสามกับ x ลบสอง กับศูนย์ อ่าเกือบเสร็จแล้วนะครับเกือบเสร็จแล้วถ้าเราแยกตัวประกอบได้ครูบอก ครูบอกไปแล้วนะครับว่าเกือบเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็คือ สมบัติของจำนวนจริงที่ว่า a คูณ b เท่ากับศูนย์แล้ว a เท่ากับศูนย์หรือ b เท่ากับศูนย์นะครับซึ่งมันอยู่ในรูป ของคุณสมบัติแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จับ x บวกสามไปเท่ากับศูนย์ หรือ x ลบสองเท่ากับศูนย์ นะครับ นะซึ่ง x เท่ากับลบ สามนั่นเอง ก็คือถ้ามันจะทำให้สมการเป็นจริงเนี่ยก็คือเราจะต้องแทนด้วยลบสามเข้าไป มันถึงจะเท่ากับศูนย์ ครับส่วนตรงนี้ก็คือ x ลบสองเท่ากับศูนย์ย้ายสองมาก็จะเป็น x เท่ากับสอง ถ้าแทนสองลงไปในนี้นะครับมันก็จะเท่ากับศูนย์เพราะศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์สมการก็เป็นจริงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบ ของสมการ x กำลังสองบวก x ลบหกเท่ากับศูนย์แล้วนะครับแล้ว อ่าทีนี้เราจะต้อง ตรวจคำตอบเพื่อความแน่ใจว่าลบสามกับสองเนี่ย ที่เราหามาได้เนี่ย มันถูกต้องนะครับเราก็ตรวจคำตอบ อ่าเมื่อแทน x เท่ากับลบสามนี่ครูเขียนรัดเลยนะครับ เขียนเป็นลบสามยกกำลังสอง บวก ลบสามมาแทนลงไปในนี้ แทนลงไปในนี้ สมการนี้นะครับ ลบหกเท่ากับศูนย์ เท่ากับศูนย์ไหมทีนี้เราเราเขียนแบบนี้ก็ได้นะ ลบสามกำลังสอง เก้า ลบคูณบวกลบ ครับตรงนี้ก็คือลบหก ก็จะได้ ก็จะได้ ศูนย์ ครับก็จะได้ศูนย์เพราะฉะนั้น เมื่อเราแทนลบสามลงไปแล้วปรากฏว่า เป็นจริงนะครับเป็นจริงก็คือเท่ากับศูนย์ ครับ ทีนี้เราเหลือ x เท่ากับสองอ่าเราลองแทน x เท่ากับสองลงไปบ้างนะครับสองยกกำลังสองลบ ไม่ใช่ลบบวก สองลบหกเท่ากับ สองกำลังสองเท่ากับ สี่ สี่บวกสอง สี่บวก สองลบหก เท่ากับศูนย์อ่าทำให้สมการเป็นจริงเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยนะครับว่า ลบสามและสองเป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองบวก x ลบหกเท่ากับศูนย์ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างที่สองต่อไปตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามนะครับวิธีทำ เขียนสมการก่อนจาก สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบ เอ็กซ์ บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ครับ เหมือนเดิม เราจะต้องแยกตัวประกอบให้ได้นะครับซึ่ง สมการนี้ก็ค่อนข้างครูบอกว่าค่อนข้างยาก นิดนึง ก็ไม่ถึงกับยากก็พอทำได้ ครับ อ่ะทีนี้เราจะแยกตัวประกอบยังไงครับทีนี้ครูได้สอนไปตั้งแต่เมื่อคลิป ควรรู้ก่อนเรียนนะครับถ้านักเรียน อยากทบทวนนักเรียนไปเปิดคลิปควรรู้ก่อนเรียนนะครับ ในการแยกตัวประกอบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบ เอ็กซ์ บวก เจ็ด เท่ากับ ศูนย์นะครับ ซึ่งในการแยกตัวประกอบ ก็ต้องแยกเป็นกี่วงเล็บ สองวงเล็บ เพราะเป็นสมการกำลังสอง ก็เลยต้องมีสองวงเล็บก็เลยต้องมีตัวประกอบสองตัวนั่นเองครับ อ่าทีนี้เราจะ เราจะแยกตัวประกอบได้อย่างไร ครับให้นักเรียนดูตรง ตรงนี้นะครับเจ็ด นะดูดูพอสุดท้ายเลยเจ็ด อะไรคูณกันได้เจ็ดบ้าง อ่ามีอะไรคูณกันได้เจ็ดบ้างเอาเขียนไว้ตรงนี้โน้ตโน้ตตรงนี้โน้ตไว้ อะไรคูณกันได้เจ็ด ไม่น่าถามหนูเลยครู หนึ่งคูณเจ็ด มีอะไรอีกสอง ไม่มีนะครับเอาเป็นจำนวนเต็มนะ ไม่มีสาม ไม่มีสี่ไม่มีห้า ไม่มีหก ไม่มีแล้วก็เจ็ดคูณหนึ่ง หนึ่งคูณเจ็ดกับเจ็ดคูณหนึ่งเป็นกรณีเดียวกันอย่างที่ครูบอกนะครับสมบัติการสลับที่สำหรับการคูณ เป็นกรณีเดียวกันตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ก็จะมีกรณีเดียวก็คือ เป็นหนึ่ง กับเป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นเราแยกตัวประกอบได้เป็น เออเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งคูณเจ็ดเขียนนิดนึง สองวงเล็บ ครับ ทีนี้อ่าแยกเป็นสองวงเล็บให้นักเรียนดูตรง ตรงนี้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะครับแยกตัวประกอบได้เป็น สาม เอ็กซ์ สามคูณ x คูณ x ครับมันก็แยก มันแยกอ่าให้ดูที่สามแยกตัวประกอบได้เป็น มีอะไรคูณกันได้สามบ้างอ่ามี หนึ่งคูณสาม สองไม่มีสามคูณหนึ่งหนึ่งคูณสามกับสามคูณหนึ่งเป็นกรณีเดียวกัน เพราะฉะนั้นมีกรณีเดียวก็คือหนึ่ง คูณสามเพราะฉะนั้นเราแยกได้เป็น สามกับ x เพราะฉะนั้นเราก็มาใส่ตรงนี้ สาม เอ็กซ์ กับ x ครับทีนี้เราจะต้องสุ่มนะครับเราจะต้องสุ่ม นะครับทีนี้เราต้องสุ่ม ตรงนี้ เป็นหนึ่ง หรือตรงนี้เป็นเจ็ด หรือตรงนี้เป็นเจ็ดหรือตรงนี้เป็นหนึ่ง อ่านักเรียนจะต้องเช็ค จะต้อง สุ่มลงไปนะครับทีนี้สุ่มลงไปนี้ครูขอสุ่มก่อนเป็น สาม x บวกหนึ่งกับ x บวกเจ็ด ครับ ทีนี้ในการเช็คว่าถ้าเราแยกตัวประกอบแบบนี้แล้วเนี่ยว่ามันถูกต้องไหมเนี่ยให้เรา พอเราคูณเสร็จถ้ามันได้สมการเดิมก็คือสมการนี้ สมการเดิมเนี่ย สมการนี้ ครับ ถ้าคูณแล้วได้สมการเดิมก็แสดงว่าตัวประกอบที่เราแยกมาในกรณีนี้ ในกรณีนี้ถูกต้อง ครับถูกต้อง อ่ะเราไปเริ่มกันเลย สาม x คูณ x ก็ได้ สาม x กำลังสอง สาม x คูณเจ็ดได้ ยี่สิบเอ็ด x หนึ่งคูณ x ได้ x หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ดเท่ากับศูนย์นะครับอ่ะ สาม x กำลังสองบวก ยี่สิบเอ็ดบวก ยี่สิบเอ็ด x บวก x เป็น ยี่สิบสอง x บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์อ่ะลองดูลองเช็คดูนะครับว่า เท่ากันไหมครับเท่าไหม ไม่เท่านะครับไม่เท่าตรงนี้ ยี่สิบสองแต่ตรงนี้เป็นสิบ ครับเพราะฉะนั้นนะเหลือกรณีเดียวก็คือ สาม x บวกเจ็ดกับ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ทีนี้เราเชื่อเราเชื่อได้เลยไหมว่าเป็นตัวนี้เชื่อได้เลยแต่เช็คเช็คนิดนึง ก็จะเป็น สาม x คูณ x ได้ x กำลังสองบวก สาม x คูณหนึ่งได้ สาม x เจ็ดคูณ x ได้ เจ็ด x เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดเท่ากับศูนย์ สาม x กำลังสองบวก สาม x บวก เจ็ด x ได้ สิบ x บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ครับ นักเรียนจะเห็นว่า มันเท่ากับสมการแรกของเราเพราะฉะนั้นแสดงว่าตัวประกอบที่เราแยกมาเป็น x สาม x บวกเจ็ด กับ x บวกหนึ่ง ก็แสดงว่าเราแยกตัวประกอบได้แล้วครับเพราะฉะนั้น เราก็นำ สาม x บวกเจ็ดไปเท่ากับศูนย์นะครับหรือ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ทีนี้แก้สมการก็ เจ็ด เจ็ดย้ายมาเป็นลบเจ็ดย้ายสามมาหามาหาร ก็จะเป็นลบเจ็ดส่วนสามนะครับ หรือ x เท่ากับ ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบสองคำตอบก็คือ ลบเจ็ดส่วนสามกับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้เลย ลบเจ็ดส่วนสามและ ลบหนึ่ง เป็นคำตอบ ของสมการ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบ เอ็กซ์ บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ทีนี้จะต้องตรวจคำตอบไหม ตรวจนะครับลองลองตรวจนะครับตรวจคำตอบ อ่าเราก็แทน ลบเจ็ดส่วนสามเข้าไปในสมการ ครับ เท่ากับ จำนวนใดๆก็ตามถ้าทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วติดลบจะเป็นอะไรเสมอ จะเป็นบวกเสมอนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้สาม เจ็ดกำลังสองได้เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าส่วนด้วยสามกำลังสองได้เก้า อ่าตรงนี้คูณกัน ได้ลบ เจ็ดสิบส่วนสามตรงนี้ได้ตัวเดิมไหมเจ็ด มีอะไรตัดกันได้บ้าง สามนะครับสามหนึ่งสามสามสามเก้าก็จะได้สี่สิบเก้าลบเจ็ดสิบ สี่สิบเก้าส่วนสามลบเจ็ดสิบส่วนสามบวกเจ็ด บวกลบกันได้เท่าไหร่ครับบวกลบกัน ทีนี้อ่ะบวกลบกันจะต้องทำ เศษส่วนให้เท่ากันก็คือคูณสามส่วนสาม ไปที่เจ็ด นะครับ ก็จะได้เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดแล้วทั้งหมด ทั้งหมดส่วนสามนะครับ บวกลบกันแล้วปรากฏว่าได้ ศูนย์ส่วนสามซึ่งเท่ากับศูนย์แสดงว่า แสดงว่า ลบเจ็ดส่วนสามเป็นคำตอบของสมการนี้ครับเป็นคำตอบของสมการนี้ อ่าจากนั้นเหลืออะไรเหลือ x เท่ากับลบหนึ่งนะครับเราก็แทน x เท่ากับลบหนึ่ง ลงไปนะครับ สามลบหนึ่งยกกำลังสองยกหนึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองจะได้หนึ่ง ลบสิบ บวกเจ็ด ก็เท่ากับสามลบสิบ บวกเจ็ด ก็ได้ศูนย์ไหมศูนย์ครับแสดงว่าก็สรุปได้เลยนะครับว่า ลบเจ็ดส่วนสาม และลบหนึ่งเป็นคำตอบของสมการ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบ เอ็กซ์ บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ได้เลยนะครับ จาก ทั้งสามตัวอย่างนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ พอเข้าใจไหม ครูก็จะมี แบบฝึกทักษะให้นะครับเป็นแบบฝึกทักษะที่สามนะครับแบบฝึกทักษะที่สาม ก็ยังอยู่ในเรื่องการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยใช้การแยกตัวประกอบของพหุนามนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบฝึก ในหัวข้อนี้อยู่นะครับครูก็จะมีทั้งหมด สามข้อ นะครับสามข้อนะนักเรียนสามารถที่จะ ไปดูตัวอย่างที่ครูได้สอนไปแล้วนะครับแล้วก็ทำตามครูเชื่อว่านักเรียนทำได้ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ ข้อหนึ่งนะข้อหนึ่ง ข้อ สองนะครับ นี่ข้อสามนะครับ ครูก็ สำหรับคลิปนี้ครูก็ หมดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ